สำรวจนะสำรวจคนดู
ต่อไปจะเป็นเกมชิงชนะระหว่างพี่ใจกับพี่จามโล
คนดูมีใครบ้างครับ
Game of Skate ใช่ไหม
เพิ่งจะสองทุ่มครึ่งแล้วนะครับมาแล้วครับสำหรับค่ำคืนอันหนาวเนี่ยจะได้มาทดสอบความหนาวกันนะครับ
เกมความสักเช็ดครับ
นานๆประเทศไทยเราจะหนาวขนาดนี้ครับเราต้องอยู่ให้ดึกครับ
คิดว่าใครจะชนะครับ พี่ชัยกับพี่จอน
ไม่รู้ครับ
ตอนนี้ประกาศแล้วครับ
พี่ชัยเก่งไหม
ไม่รู้ครับ
อ่า พี่จอนก็เก่ง รอดูกัน Game of Skate นะครับ กำลังนะ โอ้เย่
อ่า
มาให้ชมครับ
ปีเรื่องยัง
เริ่มแล้วครับ
พี่ชัยกับพี่จอนนะ
ผู้ชิงชนะเลิศนะครับ คุณค่าที่คุณคู่ควรทั้งสองครับ โอ้โหพี่ชัยเปิดก่อนนะครับ
ใครได้เปิดนะครับ
เปิดก่อนได้เปรียบเสมอครับ
ในการแข่งขัน Extreme ที่จังหวัดอุดรนะฮะพี่ชัยเปิดก่อนนะ พี่ชัยเปิดก่อน โอเค
เฮ้ย
พี่จอนตาม โอ้ไม่พลาดนะครับผม
โอ้ เอสไตล์นะครับอ่าก็ผมว่าความคมไม่เท่ากันนะครับ
อ่า
คนนี้นี่
ขาเริ่มแข็งแล้วเนี่ย
โอ้นิ่ม
โอ้โ
อ่า
มากคนเนี้ย
ห
นิ่มมาก นิ่มมาก
airtime ดีครับ nollie heel
เมื่อกี้ท่าอะไรพี่บอก โอ
ประส้บการณ์นี่
มาพี่จอน
มากมาย
โอ้
โอเคครับแคบนะครับ nollie big อ่า big spin front
นี่พี่ชัยนะครับ
นะมาแล้วมาแล้วโอ้
โอ
โอ้แบ็ค
big spin
้ backspin
อยู่เท้ามาก
โอ้โห
โอเค นิ่ง
สมศักดิ์ศรีพี่ โอ้เย่
โอ้ switch heel ครับ
โอ้
อ่าแต้มแรกมาแล้วครับ
มันต้องมีคนมาชนะใช่ไหม
ที่จอนะครับสีจิ้งหรีดครับ
ฮะ
เขามาจากจังหวัดอะไร
กรุงเทพฮะ
กรุงเทพมาอุดร
ใช่ เฮ้ยพลาดเหมือนกัน
มาเป็นพี่จอนเปิดนะครับ
นี
front kick ค่รับ
ทำได้ยังไงวะ
อ้าวเขามีทางเขาอยู่
อ่า front kick ครับ
เอ อขอคิดโอ้ย
switch front kick ครับ อ๋อได้ทุกท่าครับของพี่ชัยได้ทุกท่าเหมือนกัน
ที่ปกเสื้อที่พี่จอนใส่เป็นเป็นสปอนเซอร์นะไม่ใช่นะเป็นสปอนเซอร์ของเสื้อ
สู้แวนเหรอ
ใช่เทเชอร์เทเชอร์
โอ้โห nollie back kick ครับ
เป็นคู่ที่สมศักดิ์ศรีมากครับรอบชิงครับ
ครับเราเรียกว่า skill ในการเล่นนี่เกือบจะเทียบเท่ากันเลย
โอ้โห ซ้ายขวาหน้าหลังนี่ครบถ้วนครับ
เสื้อเสื้อของพี่จอนก็เป็นสปอนเป็นสปอนเซอร์
ครับ
เย้
โอ้โห
โอ้
รองเท้ารองเท้าแวนก็เป็นสปอนเซอร์
ที่สุดในเมืองไทยแล้วครับตอนนี้คู่นี้
นี่ไงรองเท้าแวน
ครับใครจะได้
พอติอยู่คู่เดียวครับ
ในค่ำคืนนี้ใครจะได้ไปนะครับ
โอ้ยนิ่ม
เฮ้ย โอ้โห
เป็นที่หนึ่งของ
มาก
Game of Skate รุ่นโปร ระหว่าง
เฮ้ยไม่ชนะ
โอ้ย
จอห์นและ
อ้าว
ชัยนะครับ
พี่พี่เชียร์พี่จอน
เหรอเอามา
พี่พี่พี่ชัยคนนี้ใช่ไหม
อันนี้พี่จอน
อ๋อไม่พี่เชียร์พี่ชัยแล้วพี่พี่ไม่รู้ว่าจะเชียร์อะไรอ่ะเชียร์ทั้งสองให้
ไอ้ เดี๋ยวจะเอาได้ พี่ชัย อุ้ย
โอ้ยลื่นนะครับ
อันนี้ข้างหน้าเขาเหมือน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 เจชนาธิปเลยว่ะ
จอห์นกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่า
ตั้งเกมใหม่ครับ heel varial ครับ โอ้ยโอ้โห
โอ
อ่าดึงเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ
้ ย หนึ่งตัวหนึ่งแล้วอยู่
อ่า
สลับกันลุกสลับกันรับครับ
เข้า
อ่า
เอฟ heel ครับ
heel flip
ความลอยสังเกตความลอยความหนักแน่นของการ ollie นะครับ
อันไหนอันไหนมันเป็นพรีเซนเตอร์พ่อเสื้อ
Hard flip ครับ
ของของของใคร
พี่จอนเทเชอร์เป็น magazine
อันเนี้ย
magazine อันนี้ของพี่ของพี่พี่ชัยชาอะไรกันไม่รู้ อือหือ
โอเค
เสื้อผ้าที่ใส่เป็นสปอนเซอร์หมดเลยนะนะ
โอ้ switch pop ครับ
ของใครวะ
ทั้งสองคนเลย ทั้งหมวกทั้งเสื้อทั้งกางเกงทั้งรองเท้า
ก็ถือว่าตั้งตั้งเกมได้ดี
โอ้เย่
โอเค เอาใหม่เหรอขออีกทีครับกรรมการขออีกทีดูหนึ่งครั้งครับ โอ้โห
โอ้โหสิบทามั่ง
พ่อสองทุ่มมาบอกแล้วต้องไปส่ง
อ่าไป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 
ชัดเจนครับ
สามทุ่ม ไม่ไปส่งปู่สี่ทุ่ม
ใช่ครับ
ใช่ไหมวะ
โอ้โห
พ่อไปส่งปู่สี่ทุ่ม
สามทุ่มปลูกขึ้นสี่ทุ่มครึ่ง
เทคนิคดีมากในการลงเมื่อกี้ครับ
อยู่กันที่หนึ่งหนึ่งครับ
ถือว่าคุมดี
พ่อพ่อมาสองทุ่มครึ่งแล้วนะ
Impossible ครับ
ได้แป๊บเดียว เดี๋ยวเกมเกม